มีความเชื่อซ่อนอยู่ว่า จิตวิญญาณสามารถถูกจารึกด้วยวิธีที่มันตาย เมื่อคนเราตายด้วยความรุนแรงหรือความกลัว ความบอบช้ำจะยังคงฝังในจิตวิญญาณ เหมือนแผลเป็นที่ไม่ลึกในจิต ในชาติถัดไปรอยนั้นอาจโผล่มาบนร่างกาย ในรูปของปานรูปร่างผิดปกติหรือรอยแผลแปลกๆ เช่นถ้าเคยถูกเผาทั้งเป็น อาจเกิดมาพร้อมลายไม่บนผิวหรือกลัวไฟ รอยพวกนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่มองว่าเป็นหลักฐานว่าวิญญาณยังเจ็บอยู่ ยังไม่ได้รับการเยียวยายังไม่จบสิ้น ในพุทธศาสนามีคำสอนเกี่ยวกับกายละเอียด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเราที่มองไม่เห็น แต่มันมีอยู่จริงเก็บอารมณ์ความคิดและพลังงานไว้ ที่ร่างกายหยาบไม่สามารถแสดงออกได้ เมื่อคนตายกายละเอียดจะออกไปกับดวงจิต หากตายอย่างสงบวิญญาณจะไปได้อย่างสะอาด แต่หากตายอย่างรุนแรงกายละเอียดจะถูกทำลาย และบาดแผลนั้นจะติดตามไปในชาติหน้า พวกเขาเชื่อว่าบาดแผลเหล่านั้น จะกลายเป็นรอยประหลาดบนผิว หรือโรคที่อธิบายไม่ได้ หรือแม้แต่ความกลัวที่เด็กก็ไม่รู้ว่ากลัวอะไร ในคัมภีร์ของโนสติกบางเล่ม มีการกล่าวถึงผู้มีตราประทับ ผู้ที่กลับชาติมาเกิดพร้อมรอยแห่งความเจ็บปวด เพราะวิญญาณยังจำได้ว่ามันตายอย่างไร แนวคิดนี้เรียกว่าคำสอนเรื่องแผลเป็นของวิญญาณ ถ้าวิญญาณยังจำได้ว่าตายอย่างไร ร่างกายก็อาจแสดงความจำเหล่านั้น ออกมาในรูปของรอยแผล หรือรูปร่างผิดปกติ ตั้งแต่แรกเกิด รอยพวกนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดของธรรมชาติ แต่ในหลายกรณีตรงกับตำแหน่งที่เคย ถูกแทงถูกยิงถูกไฟลวกหรือโดนฟันในอดีต บางคนเกิดมาพร้อมปานเหมือนรูกระสุน บางคนมีแผลยาวบางๆตรงลำคอ หรือมีปานเป็นวงกลมที่กลางอก บางคนเกิดมาพร้อมแขนขาบิดเบี้ยว นิ้วขาดหรือมีรูเล็กๆบนกะโหลก แพทย์มักเรียกรอยเหล่านี้ว่า ความผิดปกติแต่กำเนิดหรือความผิดปกติทางพันธุกรรม หนึ่งในนักวิจัยสำคัญที่ศึกษาปรากฏการณ์นี้ คือดรเอียนสตีเวนสันจิตแพทย์จากมหาวิทยาลัยเวอร์จีน ในช่วงเวลากว่า สี่สิบ ปีเขาศึกษาเด็กกว่า สองพัน คน จากทั่วโลกที่จดจำชีวิตก่อนหน้าได้ เด็กเหล่านี้มักพูดถึงวิธีที่พวกเขาเคยตาย แม้ในวัยที่ยังอ่านเขียนไม่เป็น พวกเขาเล่าเรื่องชื่อสถานที่ อาวุธ แม้กระทั่งช่วงเวลาที่ตัวเองตายในชาติก่อน ในหลายกรณีเด็กเหล่านี้ มีปานหรือรูปร่างผิดปกติ ที่ตรงกับบาดแผลที่พวกเขาเล่าว่าเคยเจอ เด็กชายในอินเดียคนหนึ่งจำได้ว่า เขาถูกยิงที่ศีรษะในอดีตชาติ เขามีปานเล็กกลมตรงข้างศีรษะพอดี เมื่อด็อกเตอร์สตีเวนสันตรวจสอบบันทึกทางการแพทย์ ของชายที่เด็กอ้างว่าเคยเป็น ก็พบว่าชายนั้นตายจากกระสุนปืน ตรงตำแหน่งเดียวกันบนศีรษะ เด็กอีกคนในตุรกีเล่าว่า เขาถูกฟันที่ใบหน้าด้วยขวาน เขามีปานยาวลึกคล้ายแผลเป็น พาดผ่านหน้าผากและดวงตา ในอีกกรณีเด็กในพม่าจำได้ว่า เขาถูกแทงที่หน้าอกในชาติก่อน และเกิดมาพร้อมปานสีชมพูลึกตรงหัวใจ เรื่องพวกนี้ไม่ได้เกิดแค่บางพื้นที่ แต่มาจากหลายวัฒนธรรมทั่วโลก เด็กในเลบานอนอินเดีย อเมริกา ไทยและแอฟริกาต่างเล่าเรื่องการตายอย่างรุนแรง และแสดงบาดแผลผ่านร่างกายของตน รายละเอียดที่เด็กให้มานั้น แม่นยำเกินกว่าจะเรียกว่าความบังเอิญ ในหลายกรณีบุคคลที่เด็กอ้างว่าเคยเป็น สามารถตรวจสอบได้จากประวัติศาสตร์จริง และบาดแผลที่เด็กเล่าตรงกับ รายงานการชันสูตรหรือบันทึกครอบครัวในอดีต ไม่ใช่แค่ปานเท่านั้นที่แสดงร่องรอย บางเด็กเกิดมาพร้อมความผิดปกติ ที่สะท้อนการตายในอดีตชาติอย่างน่าทึ่ง เด็กหญิงในศรีลังกาคนหนึ่งจำได้ว่า เธอถูกตัดนิ้วเพราะขโมยของ และเธอก็เกิดมาพร้อมนิ้วที่หายไปสองนิ้ว เด็กชายในไทยจำได้ว่า เขาถูกประหารด้วยการเชือดคอ และเกิดมาพร้อมความผิดปกติที่ลำคอ ผิวหนังตึงและเป็นรอยคล้ายถูกมัดแน่น บางคนเกิดมาพร้อมลิ้นแยกริมฝีปากแหว่ง หรือใบหูที่ขาดหายบางส่วนโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่เมื่อพวกเขาจำอดีตชาติได้ กลับเล่าว่าเคยถูกทรมานหรือลงโทษ ด้วยการตัดหรือทำลายอวัยวะส่วนนั้น บางคนมีอาการเจ็บในแขนขา ทั้งที่ไม่เคยสูญเสียแขนขาในชาตินี้ หรือกลัววัตถุมีคมอย่างไร้เหตุผล บางคนเกิดมาพร้อมปานรูปสัญลักษณ์แปลกๆ เช่นรูปกากบาทรูปตัวอักษรหรือสัญลักษณ์โบราณ ในบางกรณีพบว่าเป็นรูปสามง่าม ซึ่งเชื่อมโยงกับพิธีกรรมลับในอดีตชาติ ในยุโรปตะวันออกเด็กบางคนเล่าว่า เคยถูกประหารในพิธีทหารลับ และมีรอยสามง่ามปรากฏบนผิวหนัง ในแอฟริกาหมอผีเล่าว่า เด็กที่เกิดมาพร้อมรอยเหมือนแผลไหม้ หรือรอยเหมือนถูกฟาดด้วยแส้ อาจเป็นวิญญาณของทาสที่ตายอย่างทุกข์ทรมาน กลับมาเกิดเพื่อหาความสงบ ในบางเผ่าแถบอเมซอน เชื่อว่าเด็กที่เกิดมาพร้อมวงคล้ำรอบดวงตา เคยถูกวางยาพิษในชาติก่อน ความเชื่อเหล่านี้ถูกถ่ายทอดกันปากต่อปาก แต่เมื่อเปรียบเทียบกับวัฒนธรรมอื่นทั่วโลก กลับพบรูปแบบที่คล้ายกันอย่างน่าประหลาด บางกรณีหมอไม่สามารถอธิบายได้ ทารกบางคนเกิดมาพร้อมผิวที่เปลี่ยนสีเฉพาะบางแสง หรือมีกระดูกที่เหมือนเคยหักมาก่อน ทั้งที่ไม่เคยได้รับอุบัติเหตุในชีวิตนี้ บางคนเกิดมาพร้อมอวัยวะภายในที่ผิดปกติ ซึ่งสอดคล้องกับบาดแผลจากชาติก่อน แต่โลกการแพทย์มักไม่ตั้งคำถามว่า เหตุใดทารกถึงมีแผลเหมือนเคยถูกทำร้าย นอกจากสัญญาณทางกายภาพ ยังมีสัญญาณทางอารมณ์ด้วย เด็กที่มีปานรูปรอยเชือก อาจตื่นตระหนกเมื่อเห็นเชือกในชีวิตจริง คนที่มีปานตรงหน้าอก อาจรู้สึกแน่นหรือกลัวโดยไม่ทราบสาเหตุ ความรู้สึกความทรงจำและร่องรอยเหล่านี้ มักปรากฏร่วมกัน เหมือนร่างกายและจิตวิญญาณ พยายามเล่าเรื่องเดียวกัน ChatGPT พูดว่า ร่องรอยลึกเป็นรอยคู่หรือรอยบุ๋ม ที่แนวกระดูกสันหลังส่วนล่างหรือหัวไหล่ ถูกตีความโดยหมอผีว่าเป็น รอยที่เกิดจากการถูกมัดแน่นด้วยเชือกหรือโซ่ เช่นในกรณีถูกประหารแรงงานทาสหรือทรมานในยุคกลาง ร่องรอยเหล่านี้มักพบในทารก ทั้งที่ไม่มีใครในครอบครัวมีพันธุกรรมเช่นนี้ บางรายยังมีอาการปวดหลังรุนแรง หรือมีปัญหาท่าทางผิดปกติเรื้อรัง ภาพถ่ายเอ็กซเรย์บางภาพ แสดงให้เห็นความผิดปกติเป็นรูปกากบาท หรือรูปสามง่ามที่กระดูกซี่โครงกระดูกต้นขา หรือกะโหลกศีรษะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เคยมีพิธีบูชายัญ หรือการตรึงกางเขนทางศาสนาในอดีต บางครั้งรอยเหล่านี้มาพร้อมภาพนิมิตที่เกี่ยวกับการเสียสละ หรือถูกกดขี่ทางจิตวิญญาณ ในช่วงทำสมาธิ หรือการถอยกลับไปยังอดีตชาติ ในบางกรณีเด็กเกิดมาพร้อมนิ้วมือหรือนิ้วเท้าติดกัน ซึ่งถูกเชื่อมโยงกับความตายในอดีต จากการจมน้ำหรือการถูกโยนลงแม่น้ำขณะถูกมัด มีหลายกรณีที่ผู้เข้ารับการบำบัดด้วยการย้อนอดีต ระลึกได้ว่าตนเคยถูกมัดก่อนจะจมน้ำตาย และร่างใหม่ก็เกิดมาพร้อมนิ้วที่เชื่อมติดกัน อีกปรากฏการณ์หนึ่งเรียกว่าการแบ่งวิญญาณ พบในกรณีฝาแฝดที่มีปานเหมือนกัน แต่มักอยู่ฝั่งตรงข้ามของร่างกาย เช่นตรงคอหน้าอกหรือขมับ เชื่อกันว่าพวกเขาอาจเป็นเศษเสี้ยวของวิญญาณเดียวกัน ที่แยกออกจากกันจากการตายที่รุนแรง เช่นการระเบิดในสนามรบ ในคัมภีร์อียิปต์โบราณและลัทธิเต๋า มีคำอธิบายถึงการแยกร่างของจิต หรือที่เรียกว่าคาที่แบ่งตัวตอนวิญญาณออกจากร่าง สิ่งทั้งหมดนี้บ่งชี้ว่า ปานแผลเป็นและรูปร่างผิดปกติ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันอาจเป็นข้อความจากจิตวิญญาณ เป็นความทรงจำที่ฝังอยู่ในเนื้อ เป็นร่องรอยของบาดแผลที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา ChatGPT พูดว่า เด็กคนหนึ่งอาจเกิดมาพร้อมปานคล้ายแผลไฟไหม้ ทั้งที่ไม่เคยเข้าใกล้ไฟเลยสักครั้ง ใครบางคนอาจมีรอยแผลรูปกระสุน ทั้งที่ไม่เคยถูกยิงเลยในชีวิตนี้ เพราะบาดแผลทางจิตวิญญาณ กลายเป็นรอยบนร่างกายราวกับเป็นคำสั่ง ร่างกายมนุษย์ในครรภ์ก็เหมือนดินเหนียวอ่อน ที่ถูกวิญญาณซึ่งบาดเจ็บ กดรอยของมันลงไป อีกคำสอนหนึ่งในพุทธิเบตพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าลุง เป็นลมละเอียดที่พาวิญญาณข้ามภพชาติ ลมนั้นจะดูดซับพลังอารมณ์หนี้กรรมและแผลวิญญาณ ในขณะที่วิญญาณเดินทางผ่านบาโด ช่วงเวลาระหว่างความตายและการเกิดใหม่ ระหว่างที่มันเดินทาง มันเก็บทั้งเจตนาใหม่และความทรงจำเก่า ซึ่งไม่ใช่แค่ความคิดแต่เป็นรอยพลังงานที่ฝังลึก รอยเหล่านั้นมีผลต่อเวลา สถานที่ แม้แต่รูปร่างของร่างใหม่ที่จะเกิด ถ้าวิญญาณเคยตายจากบาดแผลที่คอ มันอาจเลือกเกิดในร่างที่มีจุดอ่อนบริเวณคอ เช่นปานรอยแผลหรือเสียงแหบตั้งแต่เกิด ในบางกรณีที่น่าทึ่งที่สุด คือเด็กที่เหมือนกลับมาจบความตายจากอดีตชาติ เด็กที่เคยตายในสนามรบ อาจเกิดใหม่ในบ้านที่สงบสุข แต่ยังมีฝันร้ายเกี่ยวกับเสียงปืนและสงคราม เด็กหญิงที่เคยตายในกองเพลิง อาจเกิดมาพร้อมความกลัวไฟ หรือมีผื่นแปลกๆเมื่อเจอความร้อน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่รูปแบบทางอารมณ์ แต่มันคือพลังแห่งความตายที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เป็นเศษเสี้ยวของอดีตที่ยังละลายไม่หมด มันกลายเป็นแผลในจิตใจ กลายเป็นความกลัวที่ฝังลึก และเป็นบาดแผลที่ยังรอการเยียวยา ยังมีคำสอนที่ว่า ครรภ์มารดาเปรียบเหมือนกระจก เมื่อวิญญาณเข้ามาสู่ร่างที่ยังไม่เกิด มันจะฉายภาพสุดท้ายก่อนตายลงบนครรภ์ เหมือนแสงผ่านเลนส์ ภาพสุดท้ายนั้น ซึ่งมักเป็นช่วงที่วิญญาณเต็มไปด้วยความกลัว ความเกลียดหรือความโหยหา สามารถทิ้งรอยไว้บนร่างกายใหม่ จึงอธิบายได้ว่า บางคนเกิดมาพร้อมแผลที่ไม่มีใครอธิบายได้ ไม่ได้เกิดจากโรคพันธุกรรมหรืออุบัติเหตุ แต่มันคือเศษซากวิญญาณ เสียงสะท้อนของความตายที่ยังไม่จางหาย เด็กอายุต่ำกว่าห้าขวบหลายคน พูดคำโบราณที่สูญหาย ออกคำสั่งแบบทหารจากศตวรรษก่อน หรือเลียนแบบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์จากอดีต ในการบำบัดหลายกรณี พบว่าคำพูดเหล่านั้น คือคำสุดท้ายก่อนวิญญาณตาย โดยเฉพาะในกลุ่มนักรบนักบวชหรือผู้ถูกประหาร บางคนรู้สึกขยะแขยงหรือหวาดกลัวอย่างรุนแรง เมื่อสัมผัสโลหะผ้าคลุมเครื่องแบบหรือสร้อยหนักๆ วัตถุเหล่านี้มักตรงกับสิ่งที่พวกเขาสวมใส่ ในช่วงเวลาตายเช่น ปลอกคอทัส ผ้าคลุมนักบวชหรือหน้ากากเพชฌฆาต ซึ่งเผยออกมาในฝันหรือการบำบัดย้อนอดีต บางคนไม่มีโรคใดๆ แต่ชอบจับคอตัวเอง ชอบไอลึกหรือรู้สึกแน่นคอเมื่อเครียด เมื่อถามลึกลงไปพวกเขาระลึกได้ว่า เคยถูกตัดคอแขวนคอหรือรัดคอในชาติก่อน บางคนถึงกับหลีกเลี่ยงเสื้อคอเต่า หรือผ้าพันคอโดยไม่รู้สาเหตุ ฝันร้ายที่เกิดซ้ำๆโดยเฉพาะในเด็กเล็ก มักเป็นเสียงสะท้อนจากอดีตชาติที่ยังไม่จบ เช่นฝันว่าถูกฝังทั้งเป็นในพิธีกรรม ถูกฝังพร้อมศพยุคโรคระบาด หรือถูกทำมัมมี่ทั้งเป็นตามแนวทางบางลัทธิในตะวันออก สิ่งเหล่านี้มักมาพร้อมอาการกลัวที่แคบ กลัวโรงพยาบาลหรือกลัวห้องปิด บางวิญญาณแสดงปฏิกิริยาอย่างรุนแรง เมื่อเดินทางไปยังสถานที่โบราณ เห็นซากปรักหักพังหรือดูสารคดีประวัติศาสตร์บางยุค โดยไม่มีเหตุการณ์กระทบในชีวิตนี้เลย แต่พวกเขากลับรู้สึกตื่นตระหนกเมื่อเห็นกรุงโรม เศร้าในวิหารหรือโกรธเมื่อเห็นฉากรบยุคกลาง แสดงถึงการสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณ กับสถานที่ในอดีตชาติ อีกสิ่งหนึ่งที่มักถูกมองข้าม คือความโศกเศร้าหรือความรู้สึกผิด ที่เกิดขึ้นทันทีเมื่อเห็นภาพประหาร ได้ยินเสียงกลองรบหรือเห็นไฟลุกไหม้ การบำบัดด้วยการถอยกลับอดีตชาติ มักเชื่อมโยงความรู้สึกเหล่านี้ กับประสบการณ์ในอดีตชาติ เช่นเคยเป็นเพชฌฆาตคนทรยศ หรือเห็นคนรักตายต่อหน้า นักจิตวิญญาณบางคนเรียกสิ่งนี้ว่า เศษซากแห่งวิญญาณหรืออารมณ์ค้างกรรม ที่ฝังอยู่ในกายละเอียดของอารมณ์ ปัจจุบันนักบำบัด และผู้เยียวยาจิตวิญญาณจำนวนมาก ใช้วิธีที่เรียกว่าการถอยกลับอดีตชาติ ในกระบวนการนี้ ผู้เข้ารับการบำบัดจะเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายลึก คล้ายภวังค์เพื่อเปิดประตูความทรงจำเก่า บ่อยครั้งเมื่อบุคคลนั้น เห็นหรือสัมผัสช่วงเวลาที่ตายในอดีต จะเกิดการปลดปล่อยทางอารมณ์อย่างลึกซึ้ง บางคนร้องไห้ตัวสั่นหรือเข้าใจต้นตอของความกลัวตลอดชีวิต ในบางกรณีหลังจากประสบการณ์นี้ ปานหรือรอยแผลเริ่มจางลง หรืออาการเจ็บป่วยเรื้อรังก็เบาบางไป เหมือนกับว่าเมื่อจิตวิญญาณได้รับการเข้าใจ มันก็ไม่จำเป็นต้องตะโกนผ่านร่างกายอีกต่อไป นอกจากนี้ยังมีเทคนิคเยียวยาพลังงาน ที่ใช้กันในวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลก เช่นการเรียกวิญญาณกลับมา และการล้างออร่า เพื่อดึงชิ้นส่วนวิญญาณที่บาดเจ็บกลับคืน และขจัดเศษพลังงานจากการตายอย่างรุนแรง การเยียวยาที่ลึกที่สุดหลายครั้ง เกิดขึ้นจากการให้อภัย หากวิญญาณยังแบกความโกรธจากการถูกฆ่า หรือความรู้สึกผิดจากการเป็นผู้ฆ่า อารมณ์เหล่านั้นจะกลายเป็นโซ่ตรวน ต้องได้รับการชี้นำให้ให้อภัย ไม่ว่าจะให้อภัยคนที่ทำร้ายตน หรือให้อภัยตัวเอง ในกรณีหนึ่งที่ด็อกเตอร์สตีเวนสันบันทึกไว้ เด็กคนหนึ่งเกิดมาพร้อมปานตรงหน้าอก และจำได้ว่าเคยเป็นทหารที่ฆ่าคนจำนวนมาก รอยปานนั้นตรงกับจุดที่เขาเคยถูกแทง ตอนสิ้นสุดสงครามในอดีตชาติ เมื่อเขาได้รับการชี้นำให้สวดขอขมา ต่อผู้ที่เขาเคยฆ่าในอดีต อาการเหงื่อออกกลางคืนและเจ็บหน้าอกก็หายไป แม้ร่างกายจะไม่ลืม แต่มันสามารถปลดปล่อยได้ เมื่อพลังของบาดแผลนั้น ได้รับการมองเห็นสัมผัสเคารพและเข้าใจ วิญญาณก็ไม่จำเป็นต้อง พกพาแผลนั้นไปยังชาติหน้าอีกต่อไป ปานอาจยังคงอยู่ แต่ภาระทางอารมณ์และจิตวิญญาณเบื้องหลัง ก็ได้ถูกปลดเปลื้องไปแล้ว นี่คือปาฏิหาริย์ของการเยียวยาทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่การลบออก แต่คือการรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว แผลเป็นกลายเป็นหลักหมายทางวิญญาณ ไม่ใช่คุกจองจำอีกต่อไป เราต้องตระหนักว่า ไม่ใช่บาดแผลทุกแผลในวิญญาณ จะต้องถูกลบให้หายไปเสมอไป บางแผลถูกเก็บไว้เป็นเครื่องเตือนสติ เหมือนรอยสักศักดิ์สิทธิ์ พวกมันบรรจุปัญญาเอาไว้ เช่นคนที่เกิดมาพร้อมปานตรงลำคอ อาจเติบโตมาเป็นผู้เยียวยาผู้อื่นผ่านเสียงพูด หรือคนที่มีปานเหมือนไฟไหม้ อาจกลายเป็นครูผู้ช่วยให้ผู้อื่น ผ่านพ้นบาดแผลทางใจ ในวิถีนี้บาดแผลจากอดีตชาติ สามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องมือแห่งการตื่นรู้ แทนที่จะเป็นเพียงความเจ็บปวด กรุณาแชร์วิดีโอนี้ กับผู้ที่คุณรู้ว่าควรได้รับฟัง